สวัสดีเด็กๆที่น่ารักของคุณมินทุกคนนะคะ เด็กๆคะวันนี้นะคะเรามาพบกันนะคะ ในวันศุกร์นะคะที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้ในหน่วย My School วันสุดท้ายสำหรับหน่วยการเรียนรู้นี้นะคะ ในสาระการเรียนรู้ข้อที่ห้านะคะ ก็คือการปฏิบัติตนให้อยู่ร่วมกันในโรงเรียนนะคะ เมื่อเด็กๆอยู่ร่วมกันกับเพื่อนๆในโรงเรียนนะคะ เด็กๆจะปฏิบัติตนอย่างไรนะคะ ให้เป็นเด็กที่น่ารักใช่ไหมคะอ่าวันนี้นะคะคุณมินนะคะก็มีภาพมาให้เด็กๆดูนะคะ การที่เราจะปฏิบัติตนในการอยู่ร่วมกันในโรงเรียนนะคะ อ่าตอนเช้านะคะเจอหน้ากันนะคะ ต้อง ยิ้มไหว้ทักทายแล้วก็สวัสดีกันในตอนเช้าใช่ไหมคะ เจอคุณครูนะคะที่ยืนรอรับเด็กๆอยู่หน้าโรงเรียนนะคะ คอยบีบเจลล้างมือให้เด็กๆนะคะ คอยวัดอุณหภูมิให้เด็กๆก่อนที่เด็กๆจะเข้าโรงเรียนนะคะ เด็กๆเดินมาเด็กๆยิ้มสวยยิ้มหล่อนะคะ แล้วสวัสดีคุณครูนะคะ เห็นไหมคะ ถ้าเด็กๆทำได้เด็กๆจะเป็นเด็กที่ น่ารักใช่ไหมคะ น่ารักที่สุดเลยใช่ไหมคะ พอมาเจอคุณครูในห้องเรียนนะคะ เด็กๆเดินขึ้นมาบนห้องเรียนนะคะ มาเจอครูมินนะคะ เราก็จะสวัสดีทักทายกันนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าห้องเรียนนะคะ พอมาเข้าห้องเรียนแล้วเจอเพื่อนๆนะคะ เด็กๆก็ยิ้มนะคะ ทักทายเพื่อนๆนะคะ ภาพต่อมานะคะ เห็นไหมคะ ภาพนี้เป็นการที่เรานะคะทำกิจกรรมร่วมกันนะคะ ในตอนเช้ากับเพื่อนๆนะคะ เป็นกิจกรรมเข้าแถวเคารพธงชาตินะคะ ทั้งตอนเช้าและก็ก่อนกลับบ้านใช่ไหมคะ เราก็จะเข้าแถวทำกิจกรรมร่วมกันนะคะ เด็กๆค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้เป็นภาพของใครบ้างนะคะ เด็กๆนั่งอยู่ตรงไหนคะ มองเห็นตัวเองไหม หาตัวเองเจอไหมคะ อันนี้เป็นภาพเด็กๆตอนที่เด็กๆทำกิจกรรมตอนเช้าในตอนที่เรามาโรงเรียนนั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะ เด็กๆตั้งใจเรียนนะคะ เป็นการปฏิบัติตนตามข้อตกลงนะคะของห้องเรียนนะคะ เชื่อฟังคุณครูเมื่อคุณครูสอนนะคะ เป็นเด็กน่ารักใช่ไหมคะ นี่เห็นไหมคะ ภาพนี้นะคะ เป็นภาพที่เด็กๆนะคะ เรียนวิชาดนตรีนะคะ ภาพต่อมานะคะ อันนี้เด็กๆตั้งใจเรียนมากเลย เด็กๆทำ อะไรคะ จำได้ไหม ใช่แล้วค่ะ เด็กๆระบายสีภาพนะคะ ในกิจกรรมการเรียนการสอนวิชาคอมพิวเตอร์นะคะ ฝึก การ ใช้เมาส์นะคะ ฝึกการ ระบายสีภาพฝึกการสังเกตภาพนะคะ เห็นไหมคะ เวลาที่เด็กๆมาโรงเรียนนะคะ เด็กๆจะได้ทำกิจกรรมกับเพื่อนๆเยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมคะ อ่าสำหรับวันนี้นะคะครูมินนะคะก็ขอจบการสอนนะคะ ในการอัดคลิปวิดีโอนะคะ ในสาระการเรียนรู้ที่ ห้า การปฏิบัติตนเมื่ออยู่ร่วมกันในโรงเรียน ไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเราจะมาเจอกันใหม่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ เก้า ในวันจันทร์หน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะคะเด็กๆคะอยู่บ้านเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่นะคะ ช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานบ้านนะคะ แล้วอย่าลืมส่งภาพกิจกรรมน่ารักน่ารักที่เด็กๆทำนะคะ ส่งมาให้เพื่อนๆให้ครูให้คุณครูมินได้ดูด้วยนะคะ ครูมินรอชมภาพกิจกรรมน่ารักน่ารักของเด็กๆอยู่นะคะ บ๊ายบายนะคะ